สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนองานวิจารณ์หนังสือ ชื่อหนังสือเป็นผู้นำไม่ต้องซ้ำแบบใคร ผู้เขียน ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ สำนักพิมพ์อมรินทร์ ปีที่พิมพ์ 2560 จำนวนหน้า 300 หน้า ราคา 295 บาท หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กแนว How to ที่มุ่งเน้นการพัฒนาภาวะผู้นำและทักษะการบริหาร เหมาะสำหรับนักศึกษา ผู้บริหาร และผู้ที่สนใจพัฒนาตนเอง โดยมีเนื้อหาที่สามารถเชื่อมโยงกับบริบทสังคมไทยและการทำงานในยุคดิจิทัล แนะนำหนังสือ หนังสือเล่มนี้มุ่งเน้นการสร้างผู้นำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยไม่จำเป็นต้องเลียนแบบผู้อื่น เนื้อหาครอบคลุมแนวคิดการบริหาร การตัดสินใจ การพัฒนาทีมงาน การสร้างวิสัยทัศน์ เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้ประสบความสำเร็จ หนังสือยังเสนอแนวทางปฏิบัติและตัวอย่างจริงจากองค์กรทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำของตนเองได้ โครงสร้างเนื้อหา 1. บทบาทผู้นำ ทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างผู้นำและผู้บริหาร พร้อมวิเคราะห์บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ 2. การสร้างวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ เสนอแนวทางการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว พร้อมวางแผนกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ 3. การพัฒนาทีมงานและการสื่อสาร ชี้ให้เห็นความสำคัญของการสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง การสื่อสารที่ชัดเจน และการสร้างความร่วมมือ 4. การตัดสินใจและแก้ปัญหา แนะนำกระบวนการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และวิธีการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ 5. การปรับตัวและเรียนรู้ตลอดชีวิต กระตุ้นให้ผู้อ่านปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สาระสำคัญของหนังสือ หนังสือเน้นว่าทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้โดยไม่จำกัดตำแหน่ง แก่นสำคัญคือการพัฒนาตนเองและทีมงาน ผ่านการสร้างแรงบันดาลใจ วินัย ความรับผิดชอบ และความสามารถในการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ผู้อ่านจะได้เรียนรู้วิธีการบริหารทีมงานอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทของโลกดิจิทัล จุดเด่นของหนังสือ ภาษาและสำนวนชัดเจน ใช้ภาษาง่าย อ่านสนุก เข้าใจแนวคิดได้รวดเร็ว ตัวอย่างกรณีศึกษา นำเสนอตัวอย่างจริงจากองค์กรไทยและต่างประเทศ ทำให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจน เหมาะสำหรับระดับผู้ทำงาน นักศึกษา พนักงาน ผู้บริหาร สามารถนำแนวคิดไปประยุกต์ใช้ได้ เนื้อหาทันสมัย ครอบคลุมแนวคิดการเป็นผู้นำและการบริหารในยุคดิจิทัล ข้อด้อยและข้อเสนอแนะ ข้อด้อยเนื้อบางส่วนซับซ้อนกับหนังสือพัฒนาภาวะผู้นำเล่มอื่น ไม่มีแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมให้ผู้อ่านลองปฏิบัติ ข้อเสนอแนะ เพิ่มตัวอย่างองค์กรขนาดเล็กหรือสตาร์ทอัพ เพิ่มกิจกรรมหรือแบบฝึกปฏิบัติให้ผู้อ่านทดลองใช้แนว การนำไปประยุกต์ 1. ใช้ในการพัฒนาภาวะผู้นำและแรงบันดาลใจในกลุ่มหรือชุมชน 2. ปรับใช้แนวทางการวางแผนและตัดสินใจในงานหรือโครงการ 3. พัฒนาทักษะบริหารงานและทีมงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. นำแนวคิดประยุกต์กับชีวิตประจำวัน เช่น การตั้งเป้าหมาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง สรุปภาพรวม หนังสือเป็นผู้นำไม่ต้องซ้ำแบบใคร เป็นคู่มือสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาภาวะผู้นำและทักษะการบริหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื้อหาชัดเจน เข้าใจง่าย พร้อมตัวอย่างกรณีศึกษาที่เป็นประโยชน์ แม้บางส่วนอาจเหมาะกับองค์กรขนาดใหญ่ แต่โดยรวมสามารถนำแนวคิดไปปรับใช้ได้ทั้งชีวิตส่วนตัวและงาน เหมาะกับนักศึกษา ผู้บริหาร และผู้สนใจพัฒนาตนเอง